สาวเราฝันของเราได้จังได
ฝันเราได้มาแล้ว
ที่
ซี่โตพุ่นล่ะ
สี่คู่เพื่อได้สี่ตัว
จ้ะ ซี่โค
ก็บ่ได้หกให้มันแล้วรถ
จ้าเอาซี่โตพนละเอาหกกระเท่าเถาเจ้าไปใช้มากกินหัวเจ้าว่าสั้นข่อยไม่ได้กิน
คิดฮอดผู้ใดสามสี่คนเนี่ย
คิดฮอดไผสามคนพุ่นอ่ะ
คิดฮอดเจ้า
คิดว่าผู้ผู้ใดสามคนน่ะ
สามคนพุ่นดิ
เว้าซะก่อนอย่าเพิ่มหมดตัวเลข
เอาผู้ดีดอกไปเท
สิเอาเบ้าเบ้าเท่าบ่เจ้า
บ้าเผาละค่อยเท่
อย่าเพิ่มหมดตัวเลขมาโชว์เด้อ
บ้านโซ่ดอก ขอเชียร์เราก็เสียงไว้สมือสมืออยู่
ปาดหมดแดงมาแต่ไสดอกเว้ย
ขอเสียงมดแดงขอขึ้นละไม่เปลี่ยนหรอก
เจ้าไปบูเอาอยู่ไส
ฝันดีคักบ่
มดแดง จ้าฝันดีเขาไปเสี่ยงขึ้นน่ะ ได้มาว่าวันพระว่าได้เสี่ยงมาเสี่ยงเมื่อคืนนี่ฝันดีอยู่
โอ้ย
ฝันดีดีฝันว่าไปเก็บเห็ดเห็ดหมู่หนึงเด้อเก็บเอาหมู่มาหยาดเอาอยู่ข่อยอยู่
ฝัน ฝันว่าไปเก็บเห็ด
อืม
อืม
เสียงตัวใดเจ๊เสียงเลขลูกสาวหรือเลขเจ้าของชุดแรก
เรียกลูกสาว ลูกสาวกับเขาของเขากับเขาของปะ
เสียงเลข เจ๊
เอาใช้ความฝันนะอืม
แสดงว่าตรงกันตอนนี้เลขลูกสาว
เอาจะเอาชนะอืม
ลูกสาวเรามาบ้านมื้อใดแล้วเราโทรมาบอก
เอาเฮาก็บ่ทันได้สวัสดีเจ๊อยู่
ว่าท่านสวัสดีค่ะ ตั้งคู่กันเลยค่ะ
เออเนาะ
ตั้งคู่ตั้งค่ายก่อน
ฝากฟังให้เถอะ
ตั้งคู่
อืม
มาล่ำกับขึ้นคู่กันค่ะจ้า
ฮอด แม่นฮอดบ่ทันได้อั่นเป็น
โอ้แล้ว
เป็นหยัง
ทางการอยู่
เจ๊แสงเด้ออันนั้น
มื้อนั้นคือล่ำม่วนโพดเว้ยล่ำไปได้เนาะ
ถ้าได้สวยดอก อืม
ล่ำบอกเลขหกศูนย์
มานำเก่าเลย
จ้า หมาล่ำเก่า
โบ
นั่นล่ะเขาเสี่ยงตัวนั่นล่ะนั่นล่ะมันเขาบ่จะว่าไปจงมาถาเจ้าถาอองลองลองอยู่นี่เป็นหน้ามาจะสดอก
บ่
อ่า
นั่นล่ะ
ตามนัดเนาะเจ้เฮามื้อนี้
มาตามนัดแล้วมือสุดท้ายอ่ะ
เจ้เราบอกว่าวันที่สิบสี่สิบห้ามาเด้อสิได้เลขลูกสาวซั่น
อืมเขาเอามาให้แล้ว
สรุปว่าได้แล้วเนาะเลขลูกสาวเจ้
ให้ให้ตะว่านเฮาบ้านพาว่านมันเป็นบ้านพระมันเขามาสิงมันว่านพระมันให้ได้
ค่ะ
อืม
นอนมันขึ้นเฮานอนบัดนี้
ครับ
บอกแล้วจะค่อยท่านได้เสี่ยงมือขึ้นเฮาไปเสี่ยง
ค่ะ
มือขึ้นเอาไปเสี่ยงเลยเถ่า
ครับว่า
แต่ว่าได้แล้วเลยลูกสาว
จ้า
อ่ะเจ้
เอามาทะเบียนไม่เจียงสาวบ่ข่อย
โอ้ยบ่ทันเสียวสิจดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว กระดาษข่อยมา จอดออกมาอืมอะ
ค่ะ
คุยกันก่อนเจ๊คุยกันก่อน
เดี๋ยว คุยกันก่อน
คุยใช่ไหม
อืม
ละเรียกลูกสาวพี่
เอาเอาสวัสดีเจ้สวัสดี
จ้
สวัสดีครับเ
ค่ะ
า
เป็นทางการจัก
จ๊ เป็น
ก็จะ
หน่อย
ทางก
บ่หลายเด้อ
ได้ไหม
ารเอา
อืม
เป็นทางการจักหน่อยเนี่ย
ว่าเฮ็ดดีๆแน่
มาหากันเสาร์วันอังคาร ที่สิบสี่แล้วเจ๊ตามนัด
สิบห้าสิบหกอื่นล่ะ
ตามนัดตามนัดที่เจ๊บอกว่าวันที่สิบ
เออละ บอกเพิ่นซื้อเอาโลด
ค่ะ เอาแม่นยังไปล่ะไปแล้ว
มาเช้ามันสิไปมันสิไปมาพี่มันพูดสิบิดไป
นะจดก่อน
จดไปเนี่ยนั่นล่ะ
ตามนี่เมดบ่เจ๊
บ่แม่นเด้อ
นี่บ่ ใส่อันไหนเนี่ย
ของเกของเกซื้อเสียงไว้ที่นี่
บ่
อืม
สิจดแล้วเด้บาทนี่
เกเอาบ่เสียสิบอกเกของเกกลับเอง
อย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอ่าน
จ้า
ใช่ล่ะเลขเจ้บ่
ไอ้เก๋เขามันก็ขอให้ไอ้เก๋อยู่ของเก๋เราเอาไปใส่น้ำกัน
เอาใส่น้ำกันเนาะ
เอาไปเสี่ยงน้ำกัน <laughs> มันเลยเขาลงอองด้วย
อืม
อืม เขาอยู่ได้กินอยู่บ่เคยได้ทำบุญหลายโพด
ไปทำบุญใส่ละเจ้
เฮ็ดของหวานแก่คนว่าซั่นโว้ยคืนนี่แหม
ฝันดีคัก
ฝันดีทำไปเก็บเห็ดละโงกได้หมู่หนึ่งเจ้าก็มาหยาดน้ำข่อยอยู่เจ้าก็ได้
บ่ผู้ใดมาญาตินำ
ผู้ใดไม่อาจนำ
คนใดญาตินำเจ๊นางบ่
จ้า
อ้าวพ่อ
อีลัดลูกบ่แม่บักอาดก็มามาลามาหยาเอานำปลาเล็กอยู่นำเจ้าล่ะว่าจังซี่
บ่
อืม
ล่ะอือมาว่านมาซื้อตำบักหุ่ง
แม่นอันนี้บ่เจ๊อันนี้ก็ยังเอาไว้อยู่แม่นบ่
จ้าไว้อยู่ว่าเรื่องอันนั้นก็แม่นอันก็แม่นมาเบิ่งแหน่มาเอาเลขลูกสาวไปก่อนเถาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฟ้า
แฮ่งปวดแฮ่งปังอยู่นี่
เดี๋ยวจดก่อน
อยากบอกกันบ่เจ๊
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อืม
เจเย็นอดไว้ก่อน
อืม
เดี๋ยวจดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเถาะเอาเถาะอยู่ติ
อืม
อืม
อยากให้เจ๊อยากให้
เถาะเถาะ อืม
ปานนั้นว่าจะเฝ้าได้เถอะ
แฮงปวด แฮงปวดว่าซั่น
อืมเจ๊แฮ่งปวด
ลูกสาวเล่าว่าว่าจังใดแน่เราฝันจังใดเราฝันลูกสาวสู่ฟังหนะครับ
ลูกสาวเราก็ฝันว่าสิล่ะบอกเพิ่นมาบอกจั่งซี้ล่ะอยู่ในนี่ล่ะ
เราว่าปูมาสิงดิ
อืม ว่าสิ สิโตนี่ล่ะพ่อ เจ้ แม่ว่าซั้น
ครับ
โอ้ทั้งเจน
เจ้าเจ้าฝันดีบ่เมื่อคืนข้อยบ่เลยบ่ปาก
พูดเล่าเล่าฝันว่าจังใดเลขนะก็ได้เลข
เลาก็ฝันว่าเพิ่นมาบอกเลาวันพระว่าเสียง
โอ้วันพระขึ้นวันพระบ่
อืม อืมวันพระวันศีลใหญ่
อืม
มันเข้ามาบอกเรา เราก็เลยมาบอกเจ้ เราบ่ซื้อดอกแล้วให้โทรมาหาเจ้
อืม
เจ้ก็เลยรับเขียนไว้ มันไปทำงานอยู่นี่
ครับ
ลูกลูกหลานก็ไปโรงเรียน
ครับ
โทรมาหาแม่มันได้ถาม โทรมาหาลูกได้ถามมันแล้วเรื่องนี้มันสิออกแล้วเขาจะว่าถามอยู่สิ
ตัวใดล่ะเกลูกสาวเว้าเว้าดูสิเป็นผู้เขียนตาม
หกแปด
หกแปด
อืม
สองตัวเท่านั้นบ่บ่มีสามตัวบ่
บ่หกศูนย์
หกศูนย์
แปดหนึ่ง
หกแปดแปดหนึ่ง
สองศูนย์เท่านั้นเท่านั้นเด้ออันนี้เขาเกกลับบ่ดอกนี่เกมากลับไว้ซื้อดอก
สองศูนย์
เกมากลับเสียงซื้อดอก
เลขลูกสาวมีตัวใดแน่
อืม
มีสี่โตหกแปด
ก็ บ่มีเลขสามตัวแม่นบ่
บ่บ่มี
โอ้
ระหว่างนี้เราเน้นตัวใดครับเจ้
เราเน้นเราเน้นหกศูนย์กับแปดหนึ่งเนี่ยนาย
เน้นหกศูนย์กับแปดหนึ่ง
เรากาให้พร้อมเนี่ย
กาให้พร้อม
หกศูนย์
เก อืม
หกแปด
แม่ได้มารัดไว้สิดอกแม่ถ้ามันออกเลขกลับสิดอก แม่บอกบ่มีเท่านั้นหลังเขา
แปดหนึ่ง
เกได้มารัดอ่ะหกศูนย์หกหกศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์สองสองศูนย์
สองศูนย์
เกได้รัดไว้ อืมไปเสี่ยง มันอยู่ในนี่ล่ะจักสิตัวใด
หกศูนย์กับแปดหนึ่งที
จ้า60กับ81เท่านั้น มีเท่านี้เลขเกก็70นั่นล่ะ60 70แต่เกเกฝันเสี่ยงคือใดก็ฝันดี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 
มาเข้ากับเลขพอตัวนี้
จ้ามันโลดเข้ากัน
เข้ากันเลย
นี่พ่อเลยเสี่ยงขอรอขอรออยู่เนี่ย
อืม
ศูนย์เจ็ดโอเค
อืม
อือทางเกนี่
กับศูนย์หก
ตัวเก้า
อือทางเกมีเท่านี้นี่06 07นี่ แต่ทางเกมันเข้าแล้ว
แต่ว่าสี่เจ็ดแล้วว่าบ่เอาเด้บ่มักเด้
แต่ทางลูกมากลับ อืม
แม่นบ่เจ๊มักแต่หกศูนย์กับศูนย์เจ็ดเท่านั้นแม่นบ่
จ้าก็407ละสามตัวให้ลูก
ค่ะ
ลูกแม่ก็เอา407ให้ลูกอันละสามตัวจักมาก็เอาใส่แม่ มันเป็นเลขสามตัวเข้าใจบ่407แม่เราเอาซะสองตัวให้ย้านเปลืองเงินหลาย
ลูกสาวหกศูนย์กับแปดหนึ่งบ่โตเด่นน่ะ
จ้า81เนี่ย81กับ60บอกเพิ่นเน้นตัวนี้เนี่ยนาง
ค่ะ
เน้นตัวได้ครับ
81เน้น60กับ81เนี่ย
หกศูนย์กับแปดหนึ่ง
อืมเก่งๆเนี่ยบ่หลายโตสองโตนี่
นี่ลูกสาว
อืม
เข้ากันเลยตัวนี้
เออ0220
หกศูนย์
พ่อกลับอยู่
เข้ากันเลยของเจกับหกศูนย์ของลูกสาวกับหกศูนย์
อืม 168 168บ้านเลขที่พ่อ168มันเคยเข้าอยู่เดะล่ะนี่มันมัน68
อืม
หกแปด
อืม แต่แต่บ้านเลขที่เราเราได้คิดว่า7,000ตั่วเราซื้อ
เจ๊คือเว้าควายแท้เพิ่นบ่ได้ยินนำ
168 168บ้านหลัง
เว้าแรงๆ
จ้า168
ครับ
น่ะ
นี่ล่ะ
พอของบ่ใส่เขาบ่ใส่ให้
หลายตัวอีกแล้วบ่หลายดอกจ้าบ่หลายดอก
มีสี่โต สี่โตสี่โตบ่หลายเด้อบอกเท่านั้นมีเท่านั้นลูกสาวของไผของมันน่ะ
ค่ะ อันของลูกสาวน่ะมีสี่คู่
เออสี่คู่น่ะบอกเพิ่นเออจั่งซั้นล่ะ
มีหกศูนย์หกแปดแปดหนึ่งสองศูนย์
อืม เออ บ่หลายโตดอก
เจ้เราเน้นตัวใดเลขเจ้เน้นตัวใด
ฮะ
เจ้เน้นตัวใด
เก้เด็ก เก้ของเก้ก็06 07นั่นแหละของเก้
ตัวเน้นเนาะ
เก้มักหลาย
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดบ่เจ๊
เก้มักหลายเก้ฝันมื้อใดก็ฝันได้แต่ตัวนี้เสี่ยงตัวใดกิน
ค่ะ
เมื่อคืนก็เสี่ยงก็ได้เก็บเห็ดได้อยู่เสี่ยงซุมนี้เนี่ย
โอ้ ไปเสี่ยงเลขอัน
เก็บเห็ดทั้งได้ของได้หยังเต็ม
เสี่ยงตัวใดเจ๊สี่เนี่ยเด้อเสี่ยงตัวใดที่ฝันดีนะ
จ้าเอาห้องเอาห้องลูกสาวเราไปเสี่ยงเมื่อคืน
เอาของลูกสาวไปเสี่ยง
อืมก่อนสิแกล้งฝันดีดีว่ะเมื่อคืนน่ะ
นี่เอาเบิ่งดู
ฝันบ่ดีดอก
เจ๊เป็นจั่งไหน
นี่ล่ะ นี่ของลูกสาวตัวนี้
หืถือว่า
อืมแม่นเออแม่นๆๆมันเข้ากันอยู่เดะนาง
มันเข้ากันหกศูนย์เนาะเจ๊เนาะ
อืมมันเข้ากัน60 06กลับอือให้เพิ่นกลับบ่บ่กลับก็อย่าเนาะ
แม่นค่ะ
นาง บ่กลับก็อย่าเนาะกลับตับแตกเนาะตัวดวงไผดวงมัน
ดวงไผดวงมันคือว่าล่ะ
นั่นล่ะอยู่ในนี่ล่ะจะบ่ขอบ
กลับเอาเองเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
ย่า ลูกสาวมีสี่โตนี่
เอาเจ๊หันมาบาทนี่
เอา
อ่านมาให้พี่น้องเบิ่งแน่เจ้
เอาเลขสามตัวว่าซั่นนะ
หืมตัวใดสามตัว
เลขสามตัว
เลขลูกสาวน่ะ
สามตัว เอาเลขสามตัวบ่ของลูกสาว
เอาตัว
เอา
หนึ่งสองศูนย์
เจ๊ก็บอกตั้งแต่สองตัวเนาะ
หนึ่งสองศูนย์อะวะ
หนึ่งสองศูนย์บอกสามตัว
เออ เห็นหมอกกอกมาเมื่อเช้านี่
โอ้ย
ว่าสามตัวหนึ่งสองศูนย์เอ้า
เจ๊ก็ลดบอกคนละเทียเลยบ่ได้จงปองไว้ถ้าเขียน
คือหลายแท้ จ้า คือสิเอาหลายตัวแต่สดอก
ห้วยเลขสองคือเป็นจั่งซี้เนาะบัด
สองตัวก็บ่เอาเท่าแต่
หนึ่งสองศูนย์วัดตี
จ้าหนึ่งสองศูนย์เอาให้เพิ่นแหน่เรียกลูกสาวพามันปอดออกมาหั่นมันบอกแต่ยี่สิบเราเลยเอาหนึ่งใส่
อืม สอง หามันแขนแรดมาหนึ่ง
เออมันบอกว่าหนึ่งเอาหนึ่งใส่เนี่ยมันว่าโอ๊ยจะบอกไปหลายตัวทางใจให้เขาสิศูนย์
เอาเพิ่มเติมคือเลขสามตัวเนาะเจ๊เอาเบิ่งดู
มันมันสิเกี่ยวคอแล้ว จ้า
ยังไง
นี่ละเออนี่ละนี่ละนี่ละเออนี่ละเลขสามตัวมันออกอันนี้มันสองศูนย์มันหนึ่งสองศูนย์วางสิก็หนึ่งสองศูนย์ตัวโทรมาเช้าก็หนึ่งสองศูนย์ตัวยังบอกเจ้าไปแล้วฝันดีว่าวางซั่น
ค่ะ เอาหันมาบาดนี้เจ๊เอาพี่น้องเฝ้าวเฝ้าวเด้อวันที่สิบสี่แล้วเมื่อนี้จ้ะ
เอามาเอา เอาไปแล้วเฝ้าเกี่ยวเบิ่งแต่พอมัน
เปลี่ยนไปทั้งเปลี่ยนไปทั้งเก
นี่ไหม
แย่ไหมเจ๊
เอาใกล้ๆ
ให้มันไปยังสิ
เจ๊เออ เออมาเฮ็ดแน่
เออ เฮ็ดจังสั้นล่ะ
แม่ก็บ่เคย
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลย
เฮ็ดแต่แม่ บอกเพิ่นแหน่
ตัวสีเขียวเขียวๆนั่นก็คือตัว
อืม
ตัวเน้นตัวเด่นแล้วเนาะเจเนาะ
นั่นล่ะ
อ่าเอาพี่น้อง
แคปหน้าจอนะครับ
ได้ปะล่ะ ได้อยู่ดอกเนาะ
เจ๊วอกับเลขลูกสาว
อืม
ยังไง
เอาโลด
ตัวใดก็เจ้เจ้เสียงแล้วฟันดีนะเขียนตัวใดไปเสียง
ซุมในนี่ล่ะซุมนี่ล่ะนี่แม่นเบิดนี่นี่ของลูกสาวเออนี่ของลูกสาวเสี่ยง
แม่นหมดบ่ แม่นหมดบ่
มันแม่นเบิดของเขานี่นี่
โอ้เสียงแต่ของลูกสาว
เสี่ยงเมื่อคืนเออคืนเสี่ยงของลูกสาว
ฟันว่างไรบาดนี่เสียงแล้ว
ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดละโงก มันขาจูโคกก็เลยไปเก็บเอาเก็บเอาอยู่
อืม
ได้ตาหนึ่งพุ่น
ฝันดีตัวนี้
อืมฝันดีก่อนสิแกล้งก็ว่าฝันเฮ็ดของหวานอิหยังเสียมหยังเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแจกคนวุ่นวันวุ่นวันอยู่
อืม
โอ้ฟันดีได้เจงสัตว์
อืมฝันดีดีว่ะ
นี่เด้เฮาก็เอาอันตัวเลขนี่เด้แจกคนนั่นมันคืออยู่ดิ
เราลูกแจกคนหลายเออ เราเฮ็ดมันมันเมื่อคืนแหมของหวานเฮ็ดมันมัน
แซ่บว่าซั่น
แซ่บอืมเฮ็ดคือแกง คือแกงเปรี้ยวหวานอะเฮ็ดมันมันบ่เฮ็ดอืดๆเฮ็ดมันแซ่บแซ่บราดแต่ข้าวเจ้าใส่เป็นถุงเป็นถุงแจกคน
ค่ะ วันหวยออกสิมีอีกบ่เจ๊
บ่มี มีเท่านี้เด้อ
มีเท่านี้จ้า
อันนี้โค้งสุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้ายเดี๋ยวบอกเพิ่นเด้อว่าแล้ว
มีเท่านี้ บ่มีอีกดอก
บ่มีอีกเพราะเราเสี่ยงหลายมื้อแล้วฝันดีคือหยังนี่
ค่ะ
ตัวอื่นก็บ่เอาดอกฝันบ่ดี.